โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะ น่าจะ ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเสียงเช็คไลฟ์สักครู่นะครับ โอเค เสียงปกตินะครับอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็นะครับกลับมาพบกันนะครับ labhoonไลฟ์นะครับ วันนี้ผม ทีมงาน labhoon อาจารย์แมนนะครับ ก็ มาวางแผนไลฟ์สด ทองคำกันนะฮะ ต้องบอกว่า ข่าวมันเริ่มทุ่มครึ่งเนาะนะครับผมอาจจะลงเวลาผิดไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ มาถือว่าอัปเดตตลาดกัน ก่อนดีกว่าอ่ะเรื่องแรกนะครับ ใครบอกว่าเอ้ยอยากจะรู้ว่าข่าวดูที่ไหน อ่ะผมพามาดูก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะต้องบอกว่า วันนี้ทุ่มครึ่งนะครับ Core PCE Index นะครับ ของ US นะขึ้น Red Flag เลยนะครับ เอ๊ะไลฟ์ติดหรือยังผมเช็คก่อน นะฮะไม่ใช่พูดคนเดียวนะฮะเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่นะครับ ก็ นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาก็ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นะครับอ่ะ หยุดยาวนะครับ ต้องบอกว่า โอเคเสียงมานะครับ โอเคนะครับ ก็อาจจะเป็นวันหยุดเนาะนะครับ แต่ว่า ก็หาตังค์กันสักหน่อยเผื่อคืนนี้ใครได้ไปสัก หมื่นสองหมื่นหรือแสนสองแสนนะ ก็ จะได้เอาตังค์ไปเที่ยววันหยุดนะครับ วันจันทร์ก็วันหยุดเนาะนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวทุ่มครึ่งข่าวจะออกแล้วนะครับ Core PCE นะครับ ของทางอเมริกานะครับ ต้องบอกว่าเมียเพื่อนๆเข้า Forex Factory ได้เลย นะครับ เว็บนะครับ Forex Factory เนาะ ก็นะครับforecast เท่าเดิมนะฮะก็มองว่า ทรงๆนะครับ ก็ดูแล้วทิศทางราคาทองเนี่ย ถ้าเป็นภาพนี้ คือต้องบอกว่าวันก่อนอะ ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยดี เนาะ เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็ มองว่า ตัวทองคำเศรษฐกิจเนี่ยก็เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าเงินเฟ้อมันไม่ลง นะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วตอนนี้ทองคำอ่ะมันไปวิ่งอยู่กับ bond yield นะครับ เยอะที่สุดนะครับ เป็น bond yield ประเภท 10 ปีของอเมริกา นะครับ เรามาดูภาพ กว้างๆกันนะครับ ดูภาพของ weekly แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า ตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ลงนะครับ เฟดบอกจะลงจะลงแล้วสุดท้ายก็ลงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหญ่นะครับ ใครที่ไปอ่าน paper จะบอกว่าโอ้ยลงปีนี้ลง 6 รอบนะครับ Goldman Sachs ก็ เดซมอนเล่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ครั้งเดียวนะฮะต้องเรียกได้ว่า ระดับโลกก็คาดการณ์ผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าใคร ที่ผิดอ่ะมันปกตินะครับ แต่ว่า คุณต้องยึดถือหลักการที่ผมสอนในเวิร์กช็อปนะคือว่า เฮ้ยเวลาเราผิดอ่ะเราผิดเยอะหรือเปล่า เวลาเราถูกอ่ะเราถูกแค่ไหน นะครับไอ้เรื่องผิดอ่ะปกติผมบอกเลยนะครับ ไม่มีหรอกครับไอ้เทรด100%น่ะนะครับ หรือลงทุน100%อันนั้นผมว่าแบบ เอาพูดตรงๆก็ โม้นะครับ บอกเลยว่าโม้นะครับไม่มีทางนะครับ ยังไงก็ต้องเจอความผิดพลาด แต่ผิดพลาดยังไงให้เรา เสียน้อยนะครับ ไม่เจ๊งกับผิดแล้วก็ถูกยังไงให้เราได้เยอะ อันนี้สำคัญนะครับ โอเค ก็ ต้องบอกว่าพันธบัตร10 ปีเนี่ยขึ้นมานะครับ เงินเฟ้อไม่จบนะครับ ก็กลับมาเป็นเทรนขาขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง squeeze ด้วย นะครับ squeeze คืออะไร ต้องบอกว่าเทรนเนี่ยค่อนข้างบีบนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีการบีบนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ squeeze เนาะเพื่อจะรอไปทางไหนสักทางหนึ่งแต่ว่าภาพเนี่ยยังเป็น uptrend นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 5% 4.7 ถึง 5% ซึ่งถ้าผ่านตรงนี้ไปเนี่ย 5.6 5.7 อาจจะมานะครับ แล้วก็ นิวยอร์กนะครับ ตามรายก็จะเปิดประมาณสัก 1 ชั่วโมง นะครับ ข้างหน้าก็คือประมาณ ตีสัก2 ทุ่มนะครับ กว่าๆอเมริกาก็จะเปิดแล้ว นะครับอ่ะ เขาก็จะมีข่าวรายงานกันช่วงเช้าเนาะ นะครับอ่ะเรากลับมาที่ทองคำนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ bond yield ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เงินเฟ้อไม่จบเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ตลาดทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนเนาะ ค่อนข้างปั่นป่วนนะครับ เราจะเห็นว่าดาวโจนส์เนี่ยก็ทิ้งลงมาเลย คือตอนแรกก็จะดีใจทุกครั้งตลาดก็จะดีใจว่าดอกเบี้ยจะลงแล้วนะครับ พอดอกเบี้ยไม่ลงจริงตลาดก็จะเสียใจ นะครับ คือดอกเบี้ยเป็นต้นทุนของธุรกิจไงนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็อาจจะ มองว่าทนทานไม่ได้นะครับ นะครับ ดาวโจนส์ก็ลงหมดนะครับ โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ย ไม่รู้ลงอะไร คือยุโรปเนี่ยขึ้นไปก่อนเพราะว่า ยุโรปแบบไม่สนนะครับ ก็กระตุ้นก่อนนะครับ ก็เลยขึ้นมานะฮะ จีนก็เริ่มมาแล้วนะครับ เนี่ยโอเคเดี๋ยวเลย7 นาทีก็จะมีข่าวนะ อ่ะก่อนจะไปเรื่องอื่นนะครับ เรามาดูทองคำกันหน่อย นะครับ ต้องบอกว่า ทองคำเนี่ย วันนี้จะจบ กราฟเดือนเนาะ นะครับ ใครที่ถือทองคำแท่งเนาะ ก็รันกันยาวๆนะครับ จริงๆเนี่ย ตอนช่วง 2019 เนี่ย อันนี้ใครอยู่ด้วยกันกับผมเนาะ ก็น่าจะถือทองคำไว้กันพอสมควรแหละ ตรง 1350 ที่ break out ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ตรงนั้นทองคำสวยมากนะครับ เป็น break out ในรอบแบบ ค่อนข้างที่จะยาวเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวเลย นะครับ ก็ประมาณในรอบแบบ เท่าไหร่อ่ะเกือบ10 ปีอ่ะ ใช่ไหม8-9 ปีอ่ะ2,000 กว่าวัน นะครับใช่ประมาณเกือบ10 ปีนะครับก็ breakout ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วิ่งยาวๆในภาพใหญ่ซึ่งทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยใครมีทองแท่งก็ไม่ได้น่าห่วงอะไร นะครับโดยเฉพาะคนทุนน้อยเอ้ยไม่ใช่ทุนราคาถูกไม่ใช่ทุนน้อยทุนต่ำ นะครับแล้วก็รอบ2ก็คือช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนาะปลายปีเขา breakout ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้ใครอยู่ด้วยกันในห้องสมาชิกน่าจะจำกันได้ นะครับก็ใครสนใจห้องสมาชิกเนาะก็ add สแกน QR ได้เลยตอนต้นรายการนะครับก็เปิดพอร์ตฟรีนะครับ รับสัญญาณจากพวกเราได้ก็ต้องบอกว่า ตอนก่อนปีใหม่ที่ผ่านมานะครับมีการ breakout นะครับ all time high มา ชิวๆนะครับ ทองคำยังไปต่อนะครับแล้วก็จริงๆภาพใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 3,000 2,700 ถึง 3,100 เป็นโซน ที่ น่าจะไม่พลาด ถ้าตามระบบ นะครับก็โดยหลักการแล้วมัน break all time high ดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะตื้อบ้างหรือมีพักบ้างอันนี้เป็นโอกาส นะครับโอเค เดี๋ยวข่าวจะออกอีก5 นาทีนะ ออกหรือยัง ยังนี่อีก4 นาทีเขาดาวแล้วนะครับ รีบวางแผนทองก่อนนะครับใครเทรด Gold Future นะครับอย่าลืม เพื่อนๆ กดดูเทียบทองได้เลย นะครับ กดดูเทียบทองได้เลยนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้มันเหนียวนะโซนนี้ก็ไม่หลุด squeeze มากๆเลยนะครับเวลาเพื่อนๆกำหนดมันง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู XAU นะครับอ่ะ เราดูทองคำก่อน ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ทองคำภาพใหญ่เลยอ่ะเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าในภาพ4ชั่วโมงเนี่ย มันหลุดลงมาเนาะมันเป็นขาลงในภาพของ4ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเล่นน่ะเราต้องรู้ก่อนว่าภาพใหญ่อ่ะมันยังไปได้ยากอยู่นะครับถึงว่าระยะ4ชั่วโมงยังไม่มาเนาะตรงนี้เราอาจจะลุ้นว่ามันอาจจะเบรกกรอบทางใดทางหนึ่งนะครับ เราดูรายชั่วโมงนะครับ รายชั่วโมงเราจะเห็นว่าแบบมีอาการไซด์เวย์เนาะสลับสีไปมาแต่ว่าตอนนี้ มันยกขึ้นมาแล้วมัน กำลังรวมพลังอยู่เลือกทาง นะครับเราอย่าลืมนะครับเราเทคนิคง่ายๆนะครับที่ผมสอนไปแล้วในเวิร์กช็อปก็คือว่าเพื่อนๆอาจจะตี เทรนไว้ก่อนก็ได้นะครับ ข้อดีเราดู trend line ตี trend line ไว้ก่อนใน4ชั่วโมง นะครับแล้วดูชั่วโมงประกอบ นะฮะ ก็ ตรงนี้ทำไมน่าสนใจมากคืนนี้เพราะว่า เราจะเห็นว่า4ชั่วโมงกับ1ชั่วโมงเนี่ยเอ้ยกับ1วันเนี่ย มันมากองรวมกันตรงนี้หมดเลย นะครับเห็นไหม1 day 1 day high 1 day low 4ชั่วโมง high 4ชั่วโมง low คืออันนี้เขาเรียกว่าการ squeeze ของกราฟ ตรงเนี้ยเป็นการเล่นสั้นนะครับพอติด4ชั่วโมงก็ร่วงเห็นไหมถ้าเราตี4ชั่วโมงรอ ชนร่วงชนร่วง2ทีแล้วแต่ตรงนี้มันไม่ร่วง นะครับก็มีโอกาสนะครับแต่จริงๆเทรนด์มันมี new low ดังนั้นอาจจะเป็น rebound ขึ้นไป มากกว่า นะครับก็รอดูว่า คืนนี้นะครับ ตลาดหลังจากข่าวออกเขาจะ action ไปทางไหน เนี่ยถ้าเราเห็นกรอบ ตรงนี้นะครับ4ชั่วโมงมัน squeeze มากแล้ว นะฮะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้า เราเทรด15นาทีเนอะ5หรือ15ก็ได้แล้วแต่ชอบเอา5นาทีเลย เนี่ยเรากำหนด multi time frame ได้แล้วนะครับ ถ้าราคานะครับผ่าน2 3 4 5โซนนี้ เห็นไหมครับ เขาพยายามจะผ่านมา หลายจังหวะแล้วล่ะ นะครับแต่ตรงนี้ผ่านยากเพราะมันมี4ชั่วโมงอยู่ใช่ไหม นะครับเดี๋ยวขอปิดแม่เหล็กก่อน ถ้าผ่านโซน2 3 4 5เราเน้น L ขึ้นไป นะครับแนวต้าน ก็คือไฮเก่า 2 3 4 7นะครับกับจริงๆตรงนี้ได้เนาะตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะถ้าผ่านตรงนี้ได้นี่แบบเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาทำ risk reward กันมันก็จะคือ Fibonacci อ่ะมันจะมี number ของมันที่มีนัยยะเห็นไหมมันก็จะอยู่ใกล้ๆ high เก่าพอดีเป๊ะเลย นะครับดังนั้นถ้าผ่าน2 3 4 5นะครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก นะครับโซนสีฟ้าเนี่ยเป็นโซนที่ถ้าราคามันพุ่งขึ้นมาแล้วมันยืนเนี่ยเราเฝ้าแล้ว นะเป็นสะสมนะครับ ส่วนนะครับด้านล่างเนี่ย อันนี้ถ้าจะแทง short จริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยอยากให้หลุด2341ไปเลย40ไปเลยนะครับตรงนี้เส้นสีม่วงเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า day ของทองคำอ่ะมันรับอยู่ เห็นไหมครับตรงเนี้ยมัน short ลงไปมันก็ยากตรงนี้มันเลยอึดอัด ทุกคนจะรู้สึกแบบ เฮ้ยอาทิตย์นี้มันอะไรเนี่ยทองมันดูแบบ ไม่เข้ามือใช่ไหมเทรดแล้วแบบเอ๊ะมันแคบจังเลยมันไม่เหมือนตอนที่ break out ก่อนหน้าที่แบบบวกที20กว่าจุด30กว่าจุดอะนะครับแล้วก็เทตู้มลงมาแล้วตรงนี้มัน sideway ใช่ไหมครับคือมันพยายามจะลงแหละนะครับใน4ชั่วโมงอะไรพวกนี้มันจะพยายามจะลงแต่ว่า มันลงมาถึงแนวรับ daily อ่ะ มันก็มีแรงซื้ออยู่นะครับมันก็คือรอเฉลยแล้วล่ะ มันก็เลยออกมาเป็นภาพของการหดตัวเขาเรียกว่าการ squeeze นะครับคือบีบกรอบแคบเข้ามา อันนี้ง่ายที่สุดแหละนะครับวิธี analyze ก็ รอเลยนะครับรอเลย นะฮะ นี่ ข่าวออกแล้วใช่ไหมจะออก pending แล้ว นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการนะครับยังไม่ได้นะไม่ผ่านเกือบแล้ว นะครับรอปิดแท่งไปเลยเดี๋ยวดู5 นาทีก่อน แหม นี่เขาจะสวนกลับผมไหมเนี่ยถ้าเขาปิด โอเคผ่านแล้วตรงนี้เรา ได้นะครับแล้วใครที่เล่น stop loss ที่ low นะครับอันนี้คือผ่านตามแผนเนาะ นะครับถ้าจะเล่นก็ต้องหวดเลยนะครับ แล้วยังไงนะครับตั้ง stop loss ที่ low ก่อนหน้านะครับที่ผมสอนในเวิร์กช็อปเนาะ นะครับ2342นะครับถ้ามันหลุดลงมาแล้วปิดจบ เรายอมแพ้ไปแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเล่น long แล้วเพราะว่า นะครับมันเบรกโซนสีฟ้าผมขึ้นมาเราลุ้น47ให้ได้อีกทีนะได้นี่ยิ้มเลย นะครับเราต้องการนะครับถ้าได้ตรงถึงเป้าด้านบนเราได้ 2.35 เท่า เราก็โอเค นะครับถ้าไม้นี้เราแพ้ 2.6 จุดนะครับถ้าไม้นี้เราชนะเราได้6 จุด กว่าๆนะครับแต่ถ้าถึง R3 เลยนะใครที่เรียนมาทบทวนดู นะครับเราได้8 จุด อันนี้คุ้ม แพ้ก็แพ้นิดหน่อยใช่ไหมอันนี้มันชัดเจนมันเล่น L แล้วเพราะว่ามันเบรก4 ชั่วโมงเห็นไหมครับ เราก็รอดูนะครับใครที่เล่นตรงนี้มัน ชัดเจนเนาะว่าต้องเล่นหน้า L นะครับ ส่วนในห้องนะครับในห้องครอบครัวก็นะครับอันนี้ pending ยังไม่เสร็จออกมาแล้ว อ้าวนะครับแย่ลงกว่าเดิม นะครับก็อย่างนี้ก็ดีกับทองนะเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจแย่เขาก็มองว่าเฟดจะลดดอก นะครับเขาก็มองว่าเฟดจะลดดอก ก็ชัดเจนก็ตีความ อย่าง ถูกต้อง นะครับกราฟสอดคล้องกับfundamental นะครับอย่างนี้ทองได้เชิงบวกนะครับเศรษฐกิจออกมาแย่อันนี้เขาก็จะมองว่าเฟดอะตึงดอกเบี้ยได้ไม่นานอันนี้เป็นการวิเคราะห์แบบระยะสั้นเนาะ ก็ต้องดูต่อไปว่าเราจะโดน stop ไหมหรือเราจะได้ตังค์ อ่ะ นะครับเดี๋ยวรู้เลยนะฮะสร้าง stop loss ที่ low นี่เลยนะครับ ใช้แม่เหล็กก็ได้ นะครับนี่ นะครับ ดูซิว่าจะถึงเป้าไหนนะครับวิธีทำกำไร 1.5 เท่า อะไรอีกนะ 1.5 เท่า 2 เท่าแล้วก็3 เท่าใช่ไหมครับ นะฮะ ดูซิว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ อันนี้สดๆข่าวออก งัดกันสดๆเลย นะครับ โอ้โหมันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปคีย์มานะ <laughs> ที่พูดรัวๆไม่ใช่อะไรกำลังคิดอยู่ นะครับ แต่แผนเราชัดไง แพ้ก็แพ้เท่าไหร่ 2.73 นะครับ 2.8 จุดอะนะครับ ถ้าเปิดพอร์ตกับพวกเราก็ค่าคอมอีกนิดหน่อยเนาะ นะมันก็มีคือค่าคอมเราพิเศษอยู่แล้วนะไม่ได้บวกอะไร เยอะแยะ เป็นค่าคอมพิเศษที่ทางเรากับทางโบรกเกอร์ที่เป็นพันธมิตรเนี่ย เขาให้ราคาพิเศษ ซึ่งเพื่อนๆถ้าไปเปิดเองแบบ no name อ่ะเขาก็จะอยู่ที่78 75 บาทเนาะต่อคำสั่งออเดอร์พวกนี้ของเราอยู่ที่ 25 เท่านั้นเอง ต้องบอกว่า ราคาเราแบบ กันเองอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้breakout แล้ว ตรงนี้เมื่อกี้ นะครับ ใครที่ลอง L มาจากการเบรกโซนฟ้าเนี่ย ตอนนี้ได้ 4.7 เนาะเลย 1.5 เท่าไปแล้ว นะครับ อันนี้เราก็ เราล็อกได้นะที่ 1.5 อันนี้สำหรับคนที่ อยากจะเอาแค่ 1.5 เท่า ตรงนี้ นะครับ ชนไปแล้วช็อตที่ 1 แต่ยังไม่เลิกนะ ครับ ช็อตที่ 2 เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ช็อตที่ 2 2 เท่า อยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเรามองก็เบรก4แล้วก็วัดดูก็ได้นะครับ ลองวัดดูก็ได้ นี่เราเทรดแบบ 5 นาทีเนาะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับ time frame ได้ จริงๆ มันอยู่ที่ว่าเรา analyze time frame ไหน นะครับ 3 เท่าเราก็อยู่ประมาณนี้ เนาะเนี่ยก็พอดี นะครับ มันก็จะแบ่งออกมาเป็นตรงนี้ นะครับ ถ้าผมปิด อ้าวไม่ใช่ปิดวาดสินะครับ ปิด indicator ปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ชัดเลย เนาะ นะครับ ยังไปต่อนะครับ ตอนนี้เราได้มา เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตอนนี้ขึ้นมา 4.5 จุด ถ้าถึง 8 ก็จบก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ถึงตรงนี้ ใครบอกว่า โอ้ หัวใจจะวายก็เนี่ย trailing stop ไปที่ตรง 2347 เนาะหรือใครหลายคอนแบ่งออกบ้างก็ได้ นะครับ แต่ว่ามันมา เนี่ย 4 ชั่วโมง นะครับ เมื่อกี้ที่ผมเปิดไว้เนาะ มันพยายาม test 4 ชั่วโมงอยู่แล้วมัน squeeze ด้วย ก็ลุ้นนะ ก็ลุ้นนะครับ เดี๋ยวมันจะลกเกินนะครับ ก็ค่อนข้างสวยจริงๆ ถ้าดูDow Theory มันก็ชัดเจนเนาะเนี่ย high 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 low นะครับ แล้วก็ ABC ก็ได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ข่าวเป็นใจด้วย อันเนี้ยออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ตีความโอ้โหเศรษฐกิจไม่ดี นะครับ ก็ต้องลดดอกเบี้ย พอมองลดดอกเบี้ยก็ แหลมเลยนะครับ ก็เข้าทางทองของเรานะครับ อ่ะ อีกตารางหนึ่งนะครับ ใครที่เสียเงินเปิด2จอได้นะ ครับ US 10 ปี ไปดู อ่ะ เรียบร้อย bond yield เห็นไหม นะครับ เราก็เหมือนหุ้นนะครับ เหมือนกับหุ้นแหละ เราควรลงทุน หุ้นที่เราเข้าใจ fundamental แล้วก็เราก็เชื่อกราฟไปด้วย มันควรจะสอดคล้องกันนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นว่า bond yield ลงเลยตลาด โอ้ยเศรษฐกิจออกมาไม่ดีแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเงินเฟ้อลงตู้นี่นั่น ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเร็ว นะครับ เงินเฟ้อไม่ลงก็ไม่สนเอาเศรษฐกิจไว้ก่อนอะไรเงี้ย นะครับพอ bond yield ลงทองมันก็พุ่งเลยนะฮะ มันก็พุ่งทันที นะครับ นะฮะ ชัดเจน นะครับ ก็ยังมาอยู่นะครับเนี่ยยังมาอยู่เลยนะครับ ตลาดเพิ่งจะ เห็นข่าวนะครับ เริ่มตื่นเนี่ยนิวยอร์กอีก 52 นาทีนะครับ ตลาดนิวยอร์กจะเปิด นะครับ โอเคนะฮะ ดูมันเหวี่ยง นะครับ <laughs> มันให้แค่ 1.5 เท่าใช่ไหมนะครับ 1.46 ขึ้น 1.7 นะครับ แต่เป็นการพักตัวหลังเบรกนะก็รอดูกันต่อไป นะครับ อาจจะเป็นย่อหลังเบรกก็ได้ ใครจะรอ buy on dip แถวโซนนี้ก็ได้นะ ใกล้ๆที่ pre break out ขึ้นมาโซนฟ้าเนี่ย แถว 45 นะครับ แล้วก็ stop loss นี่เลย 42 นะครับ โอ้โห จะโหดไปไหนนะครับ หัวใจจะวายใช่ไหม5ทีนะครับ 15 ยังสวยอยู่นะครับ ยังเป็นสีเขียวด้วย นะครับ แล้วก็โซนเนี่ย ก็ลุ้นไปต่อ นะครับ ธรรมดานะครับ คนที่เล่นสั้นเขาก็มีขายออกมาบ้าง เรื่องปกติ นะครับ ทฤษฎีไหนก็ได้นะครับ คอนเซปต์คือเพื่อนๆเชื่อใจทฤษฎีตัวเองหรือเปล่า นั่นเรื่องที่1แล้วก็2ก็คือ กำหนดความเสี่ยงของตัวเองให้ได้นะครับ ว่าเราจะยอม เท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าถ้ามันไปไกลๆเราก็คุ้ม ถ้ามันสุดท้ายมัน เราได้ขายก็กำไร ถ้าเราไม่ได้ขาย ก็ขาดทุนเท่าที่เราวางแผนไว้แล้ว นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะ เพราะว่า รอบก่อนใครที่อยู่ด้วยกันตรงเนี้ย ก็จะรู้ว่าตรงนี้ได้เยอะมาก นะครับ คือแบบ มากจริงๆอ่ะ นะครับ เกิน 26 จุดอ่ะ จำได้ว่า stop loss 8 จุด แล้วก็ไปจนถึง 30 กว่าจุดเลยนะครับ เยอะมาก นะครับ รอดไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแบบ เทรดสดนะ แต่ว่าจริงๆมันก็น่าสนใจมากเพราะว่า คือวันนี้มันสิ้นเดือนนะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังใหม่ เนาะใครที่มีทองคำแท่งผมว่า ก็รอช้อนนะ ถ้ามันลงนะครับ เพราะว่าในภาพใหญ่มันยัง bullish มากๆสำหรับตัวทองคำนะครับ ตัว weekly เองก็ไม่ได้ลงอะไร แต่แค่ว่ามันขึ้นมาแรงนะครับ มันก็มีพักบ้าง มันเป็นเรื่องแบบ มันมี divergence น่ะ มันอาจจะพักอยู่สัก เดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ sideway กรอบกว้างๆก็ได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งนั้น นะครับ หรือจะไปต่อเลยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็ต้องดูหน้างาน นะครับ แต่ตรงนี้เข้าใจว่าหลายคนก็ค่อนข้างเสียวเนาะ เพราะว่ามันจะเหมือนแบบ เฮ้ย จะเป็น double bottom ไหม double top ไหม triple top ไหม ก็เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ตราบใดที่ยังไม่หลุด เราก็ต้องดูประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเทรดสั้นเนาะ เดี๋ยวจะออกนอกเรื่อง <laughs> นะครับ อันนี้เป็นย่อหลังเบรกนะครับ ก็ปกตินะครับ ใครกำไรแล้วพอใจก็ ยินดีด้วยนะครับ ก็ happy ending ไปนะครับ ค่อนข้างเร็ว นะครับ ค่อนข้างเร็ว เพราะว่า 5 นาทีมันค่อนข้างสั้นอยู่แล้วนะครับ บางคนนี่ 2 อาทิตย์นี้ sideway นะ ก็ยัง uptrend อยู่นะครับ มันได้หมด มันอยู่ที่เรากำหนด ภาพรวมนะครับกำหนดภาพรวมแล้วก็ bond yield ดู 5 นาที นะครับ ก็ลงจริงเห็นไหม เนี่ยเราจะเห็นการแบบ squeeze แล้วก็ตบโป้งลงมาเนี่ย ทองมันพุ่งสวนเลย นะครับ ชัดๆเลยนะครับ correlation มันทำงาน นะครับ นะฮะ ก็ใครที่ L มานะครับ ก็ ภาวนาฮะ ใครที่ยังไม่ได้ปล่อยของเมื่อกี้นะ ก็ ขอให้มันพุ่งทะยาน <laughs> แบบโหดๆนะครับ เพราะว่าเรามาดู bond yield ผ่าน indicator กันหน่อยนะครับ US 10 ปีนะครับ เต็มคาราเบลนะครับ แนวรับทะลุลงไปเลย เอาไม่อยู่ ตอนแรกคิดว่าจะดีดใช่ไหม เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง กลายเป็นตัวเลขสหรัฐออกมาแย่กว่าคาด นะครับ แย่กว่าคาด คือแย่กว่าเดิม ตอนแรกเขามองว่าแบบ ไม่ดีอ่ะ อันนี้มองจะดีขึ้นด้วยนะ แล้วสุดท้ายแย่กว่าเดิม แต่ตัวที่เป็น red flag เนี่ย คิดว่าออกมาเท่าเดิมแต่ลดลงนะครับ แต่มันก็ไม่ดีแหละนะครับ เพราะตัวเลขมันเริ่มมีปัญหาแล้ว นะครับ แล้วก็อเมริกาก็ต้องเรียกได้ว่าแพงมากนะครับ โอ้นี่ชั่วโมงมันลงอยู่นะ US 10 year นะ เนี่ย 4 ชั่วโมงลงมา test แนวรับ นะครับ ตลาด ก็จะหลอนๆนะครับ คือช่วงที่แบบเวลาพวกนี้มันขึ้นน่ะ ทองมันลงบ้างแต่ก็เป็นโอกาสนะ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ อเมริกาก็ทนไม่ไหวหรอกนะครับ ต่อให้มันขึ้นเยอะๆอ่ะ ถ้าดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นเยอะๆอ่ะ ก็อ่วมนะครับ ยังไงสุดท้ายอ่ะ ก็ต้องเอาเศรษฐคือต้องเลือกระหว่างเอาเงินเฟ้อหรือเอาเศรษฐกิจอ่ะ งูกินหางนะครับ คนที่มีหนี้เยอะตอนเนี้ย แก้ไม่ตกนะครับ แก้ไม่ตกก็จบสงครามนะครับ <laughs> เดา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 นะครับ โอเค ก็จริงๆตรงนี้มันน่าสนใจเนาะที่คืนนี้มาไลฟ์เพราะว่า มันมีข่าวแล้วข้อดีคือมัน stop loss น้อยนะครับ ถ้าเราแพ้เราแพ้น้อยมาก ชนะคือคุ้มค่านะครับ คือต้องไปฝึกทำ risk reward เนาะนะครับ ใครที่เรียนเวิร์กช็อปกับผมที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ไปฝึกทำกันนะครับสำคัญนะครับสำคัญมากเนี่ย แพ้3จุดมันผมว่ามันน้อยมากอะแต่ถ้าเราได้เยอะเนี่ยก็ไปต่อเห็นไหมครับ จริงๆ5ค่อนข้างเร็วนะครับ10ส่วนใหญ่ก็ผมจะเล่น15เนาะถ้าไม้ใหญ่ก็ต้องเล่นชั่วโมงขึ้นไปอะนะครับ สั้นมากนี่โห ต้องมีเวลานะสั้นก็ไม่ผิดเนี่ยไปต่อนะครับ ยังไม่ลงเลยแกร่งมาก เท่าไหร่ ถ้าถึง3เท่านี่ปิดจ็อบนะ <laughs> ปิดจ็อบปิดไลฟ์ไม่ใช่แล้ว แต่รักไปเตะบอลนะวันนี้นะครับ ไม่หยุดนะครับ ยาวไปนะครับ ยาวไปครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 4.9 จุด นะครับ ขอ test high เดิมได้ไหม 6.5 จุดได้ไหม หรือจะพุ่งแบบ high ไปเลย นี่เขาจะทะลุ4ชั่วโมงผมไหมเนี่ย อ๋อ วิ่งไป test วิ่งไป test ไม่เป็นไรนะครับ แต่ชั่วโมงอะเขียวอยู่ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ rebound ในระดับชั่วโมง นะครับ อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองเนาะไม่มีถูกผิดนะครับ เนี่ย ทะลุ จะถึง daily ของ high แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ไม่น่าผ่านนะผมว่า จบนะครับ อันนี้ 2.3 เท่าเนาะ นะครับ 6.6 นะครับ ทะลุต่อนะครับ ถ้า risk 3ก็ end game นะครับ risk 3 end game ไหมนะครับ ตอนนี้ trailing stop อยู่ที่นี่แล้วนะ 2 3 เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้ใครอยากเก็บก็เก็บได้นะครับ 2350 ล็อก profit ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเก็บแล้วนะครับ อันนี้เทรดสดนะ มันอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเล่นข่าว เนี่ย 5.6 นะครับ อันนี้ก็ พอใจเก็บได้เลยนะครับ มันเกินคุ้มแล้ว นะครับ 2.65 เท่าของ stop loss ของเราในการคุม risk reward ไม้นี้นะครับ ก็ 7 จุด โดยประมาณนะครับตีตรงนี้ก็ได้5.7 ก็คุ้มค่า นะครับ10 คอนก็เท่าไหร่อ่ะ นะครับ 20,000 กว่า นะครับ ใช่ไหม ประมาณนั้นนะครับ10 คอน 20,000 กว่าลงทุน 300,000 กว่า ก็เท่าไหร่อ่ะเกือบ 10% เนี่ย นะครับถ้าเป็น future นะครับ Gold Series M นะครับเล่นคู่หลายคนบอกว่าทำไมดู XAU นะครับมันเล่นคู่กัน เนี่ยมันถึง high แล้วนะครับอยากเก็บก็เก็บได้เลยจ้านะครับอันนี้ยังไม่ได้บอกในห้องไลน์เลยนะ ใครมาชมไลน์ไหมครับโอเค โอเคอ๋อจารักก่อนเตะบอลหาตังค์ด้วยนะจ่ายค่าสนาม <laughs> ไม่ใช่ แซวแซวนะครับ โอเค นะฮะ Happy Ending นะครับยังไงก็ ฝากไว้นะครับใครที่สนใจมาเทรดกับพวกเรานะครับรับสัญญาณฟรีจากทางเราเนี่ย นะครับก็ก่อนจากการผมก็ฝากlabhoon TFEX ไว้นะครับช่วงกลางวันก็จะมีเซ็ต50กลางคืนก็จะมี Gold Future นะครับ อ่ะยังไงใครสนใจสแกน QR ได้เลยแล้วก็ใครที่บอกไม่มีเวลาเลยจริงๆอยากใช้ robot ตัวทองคำก็ติดต่อมาได้ นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ